ดวงชะตาชาวกรกฎในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมนะคะมีดาวขยับย้ายถึง4ดวงนะเป็นดาวรายเดือนนะคะโดยหนึ่งในนั้นก็คือดาวการเงินนะย้ายแล้วจะมาเป็นเกษตราธิบดีนะคะส่งผลดีกับชาวกรกฎในเชิงเงินเงินทองทองในแง่มุมไหนได้บ้างไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนากรกฎรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15กรกฎาคมถึง14สิงหาคมก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมนะคะขยับหลายๆดวงนะก็ส่งผลกับการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องราวต่างๆของชาวกรกฎนะคะ โดยดาว2ดวงแรกที่ย้ายนะคะก็คือดาวพระเกตย้ายวันที่13สิงหานะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่17นะเรียกว่าจะส่งผลในเชิงเรื่องของเงินทองนะดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินนะคะถือว่ามาอยู่กับดาวศุกร์นะในช่วงหนึ่งนะก็คือเป็นคู่ส่งเสริมนะคะจากเดิมที่จะมีแต่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์นะที่เป็นคู่ศัตรูส่งผลเรื่องเงินทองนะคะเมื่อดาวอาทิตย์ลงมาก็ส่งผลดีขึ้นนะเนื่องจาก ความเป็นเกษตรหมายถึงความเสถียรมั่นคงนะดังนั้นชาวกรกฎนะคะก่อเกิดช่องทางทางการเงินบางอย่างนะส่งผลให้มีรายรับรายได้ที่สม่ำเสมอขึ้นในช่วงนี้นะคะดาวอาทิตย์จะเป็นคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์ฝั่งตรงข้ามนะเรียกว่ามาช่วยเกื้อกูลดวงชะตาชาวกรกฎนะเนื่องจากดาวอาทิตย์เป็นคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์นะคะช่วงนี้จะมีเรื่องของลูกค้าเก่าๆแวะเวียนมาอุดหนุนนะคนที่ห่างหายไปนานช่วงนี้บางทีจะมาช่วยเกื้อหนุนทางการงานการค้านะคะจะถูกโฉลกไปพิเศษกับคนต่างวัยได้ช่วงนี้อาจจะเป็นเชิงผู้อาวุโสนะหรือว่าอะไรที่เป็นเชิงต่างวัยมากๆมาส่งผลดีกับเงินนะเช่นมาคบหาสมาคมนะคะหรือว่าต้องมาเกี่ยวข้องบริการนะในเชิงธุรกิจการงานได้หมายถึงเรื่องเงินจากทางไกลต่างแดนต่างประเทศนะหรืออะไรที่เป็นเชิงมรดกสินทรัพย์พินัยกรรมนะหรือเงินที่เป็นเชิงธุรกิจครอบครัวนะช่วงนี้อาจจะมีจังหวะนะคะให้ชาวกรกฎได้หยิบจ่ายใช้สอยได้นะคะบางท่านจะมีคู่ค้าเป็นพิเศษเกี่ยวข้องกับเรื่องมรณะได้ก็คือเรื่องสุขภาพนะคะความป่วยความเจ็บการพลัดพรากต่างๆนะเรียกว่าเงินทองเหล่านี้ก็ส่งผลดีเป็นพิเศษ อย่างไรก็ดีนะคะดาวอาทิตย์เป็นเกษตรช่วงนี้ก็จะส่งผลดีกับเรื่องเงินทองก็คือมันจะมี ลักษณะสม่ำเสมอนะจังหวะจะขาดก็มีมาเติมนะส่งผลให้ เอาตัวรอดได้ในเชิงการเงินการทองของชาวกรกฎนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะดาวศุกร์ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นคู่ศัตรูกับดาวเสาร์อยู่นะช่วงนี้จึงส่งผล ในเชิงได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะบางอย่างไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายนะหรือว่ามีลักษณะถูกหักถูกลดทอนนะอะไรที่เคยได้เท่านึงอาจจะพร่องไปบ้างนะช่วงนี้ก็ต้องรับสภาพเนื่องจากดาวเขาเป็นคู่ศัตรูกันในเรื่องรับผลของชาวกรกฎนะคะสำหรับดาวพระเกตนะคะย้ายจากเดิมเล็งลัคนาเข้าสู่ภพเรือนอรินะจุดนี้มักจะส่งผลชาวกรกฎนะคะเริ่มมีปัญหาให้แก้ไขมากขึ้นบางทีเป็นปัญหาเฉพาะหน้าทางการงานนะคะความเร่งรีบด่วนของหลายสิ่งในช่วงนี้บางทีก็เป็นเชิงการงานอะไรด่วนๆก็ได้นะมักมีเข้ามานะคะรวมไปถึงในเชิงสุขภาพนะช่วงนี้ก็ต้องเริ่มระมัดระวังแล้วเพราะว่า ดาวพระเกตจะกระตุ้นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในส่วนหนึ่งด้วยนะคะ สำหรับในช่วงท้ายเดือนนะคะดาวอังคารกับดาวศุกร์ขยับอีกนะคะดาวอังคารเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะในขณะที่ดาวศุกร์จะออกมาเข้าภพเรือนสหัชชะและมีมาตรฐานเป็นนิจนะคะ ดังนั้นการงานของชาวกรกฎถือว่าก่อนสิ้นเดือนนะยังดีอยู่นะคะใครมีช่องทางกำลังทำงานรีบเร่งให้รีบเสร็จก่อนนะเนื่องจากเมื่อดาวอังคารย้ายนะคะการงานของชาวกรกฎจะไปเล็งกับดาวพระเกตในภพอรินะการงานจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นนะบางทีเหนื่อยขึ้นยากขึ้นนะคะ มีปัญหาไปแก้ไขหน้างานบ่อยนะหรือว่างานการต้องพลิกแพลงดัดแปลงมากขึ้นนะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงภารกิจลูกหลานบริวารก็ได้นะในช่วงปลายเดือนไปแล้วนะคะอาจจะเหนื่อยกับเรื่องภาระเลี้ยงดูนะคะบางท่านเป็นเรื่องสัตว์เลี้ยงก็ได้บางท่านเป็นเรื่องลูกหลานบริวารนะคะส่งผลให้ชาวกรกฎ ต้องทุ่มเทเวลาแรงกายแรงใจไปกับเรื่องดังกล่าวได้นะคะ สำหรับชาวกรกฎนะถือว่าสภาพการนะคะโดยรวมนะก็เหนื่อยขึ้นยากขึ้นเพราะที่ผ่านมาดาวการเงินเป็นมหาจักรนะคะหาได้มากใช้มากนะสำหรับในช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะดาวการเงินมีความเสถียรมากขึ้นนะอะไรที่คิดว่าจะแย่นะหรือไปไม่ไหวบางทีก็จะมีจุดช่องทางหาเงินเข้ามาได้นะเนื่องจากดาวการเงินมีกำลังแข็งแกร่งพอดีนะคะสำหรับโชคลาภชาวกรกฎนะคะช่วงนี้ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนวินาศทับลัคนานะคะ เดินหน้าประมาณวันที่22นะถือว่าวินาศก็คือสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ เรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ในเชิงการเงินนะเนื่องจากดาวรับผลก็อยู่ในภพเรือนการเงินของชาวกรกฎนะคะแหล่งที่มาทางโชคลาภช่วงนี้บางทีมาจากเรื่องของคู่ครองได้ส่วนหนึ่งนะบางครั้งก็คือเพศตรงข้ามนอกจากนี้ยังหมายถึงคนต่างวัยนะคนที่อาวุโสกว่าหรือเป็นเรื่องที่มาจากทางไกลนะไม่ว่าเงินต่างประเทศนะคะเงินที่มาจากที่ไกลต่างจังหวัดเงินเก่าเงินเดิมนะคะจากความพยายามนะหรือว่าอะไรที่รอจังหวะรวบรวมนะมีจังหวะได้เบิกเงินได้เอามาใช้ในช่วงนี้พอดีนะคะ บรรยากาศครัวเรือนนะคะช่วงนี้ชาวกรกฎนะเมื่อดาวการเงินย้ายนะคะไปเป็นคู่ธาตุกับดาวคู่ครองนะคะก็เกิดภารกิจทางการเงินร่วมกันกับคู่ก็ได้ช่วงนี้จะมีเหตุเกี่ยวเนื่องกันมากขึ้นนะไม่ว่าจะช่วยกันทำมาหากินนะคะหยิบยืมพึ่งพาได้บางเรื่องนะรวมไปถึงบางทีจะเป็นการเกื้อหนุนทางตรงทางอ้อมในเชิงเงินเงินทองทองดีขึ้นนะคะอย่างไรก็ดีจะเป็นช่วงที่ชาวกรกฎนะหาเงินมาหยิบจ่ายใช้สอยได้นะถึงแม้จะมีภารกิจซ่อมแซมข้าวของบ้างนะไม่ว่าจะเป็นเชิงบ้านช่องรถรายานพาหนะนะคะ รายจ่ายบุตรหลานบริวารนะโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะเรื่องลูกหลานบริวารการส่งเสียก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะคะอย่างไรก็ดีจะยังคงเป็นช่วงที่ชาวกรกฎดูแลรับผิดชอบเรื่องเหล่านี้ได้นะเนื่องจากดาวการเงินมามีมาตรฐานดีนะคะสำหรับชาวกรกฎที่อยู่กับหมู่เพื่อนหมู่คณะสังคมหรือเป็นโสดนะคะช่วงนี้ดาวสหัชชะทับลัคนาชาวกรกฎนะเริ่มเดินหน้าในช่วงวันที่22นะคะ หากพูดถึงเรื่องการเข้าหมู่เพื่อนสังคมนะก็มีเกณฑ์ได้นะคะอาจเป็นการพบปะพบเจอคนมากขึ้นนะเนื่องด้วยการเข้างานสังคมนะคะหรือในเชิงการงานการค้าก็จะมีการ ติดต่อเพิ่มเติมเยอะขึ้นนะอย่างไรก็ดีเป็นได้ทั้งติดต่อในเชิงออนไลน์ก็คือไม่ได้เข้าไปในสังคมจริงๆนะช่วงนี้อาจจะ มีเรื่องของการเข้าหมู่เพื่อนนะในเชิงออนไลน์สังคมเสมือนเพิ่มขึ้นนะจากเรื่องการศึกษาหาความรู้การเข้ากลุ่มเพื่อหาผลประโยชน์เชิงนี้ได้เหมือนกันนะคะ และจะเป็นได้ทั้งเรื่องของการมีคนมาพึ่งพาอาศัยบางทีก็เป็นเรื่องปรึกษาหารือนะหรือบางคนก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองเกี่ยวข้องกับพี่น้องที่ช่วงนี้ก็อาจจะมีจังหวะต้องเกื้อหนุนกันบ้างนะคะสำหรับในเชิงเรื่องการคบหานะคะช่วงนี้ดาวการเงินนะไปเป็นคู่ธาตุกับเพศตรงข้ามนะคะชาวกรกฎที่มีสังคมสมาคมนะหรือคบหาคนอยู่ช่วงนี้ก็ถือว่ามันอาจจะเริ่มมีเรื่องเงินทองผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะอาจเป็นไปในเชิงบวกก็ได้นะคะหรือว่ารู้จักคนใหม่ๆมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นจากเรื่องการเจรจาค้าขายเป็นความหมายนี้ก็ได้เหมือนกัน ยังคงมีเสน่ห์นิยมในเชิงเพศตรงข้ามคนต่างวัยอยู่นะแต่ในช่วงปลายเดือนถือว่าบรรยากาศในเชิงความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะอาจจะด้วยภารกิจเยอะนะคะมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะดังนั้นก็ถือว่าเป็นความไม่ค่อยแน่นอนกับในเชิงการคบหาช่วงนี้ได้นะคะ สำหรับในเชิงสุขภาพนะคะในช่วงปลายเดือนไปแล้วนะถือว่าเรื่องสุขภาพนะต้องระมัดระวังหลายสิ่งเพราะว่าดาวพระเกตุกระตุ้นภพอรินะคะ โรคภัยไข้เจ็บแบบปุบปับฉับพลันนะประเภทแพ้อะไรที่ไม่เคยแพ้มาก่อนนะหรือบางทีก็ภูมิแพ้กำเริบช่วงนี้นะคะ แพ้ฝุ่นแพ้อากาศแพ้อาหารนะช่วงนี้เป็นได้รวมไปถึงนะคะดาวอังคารจะเข้าสู่ภพเรือนวินาศในช่วงปลายเดือนนะจะเป็นช่วงที่อาจจะรู้สึกเบื่อท้อเซ็งได้ง่ายนะบางครั้งจะไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนะเนื่องจากดาวอังคารกล้าแข็งขยันนะคะเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะส่งผลกับเรื่อง ความขยันขันแข็งความแข็งแกร่งความอดทนนะมันก็จะมีกำลังลดลงด้วยนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะถือว่าดวงดาวนะยังคงโดดเด่นในเชิงเรื่องเงินนะคะเรียกว่าเป็นช่วงที่หาได้นะแล้วก็อาจจะจ่ายเยอะแต่อย่างไรก็ดีเมื่อดาวการเงินเป็นเกษตรนะชาวกรกฎจะยังดูแลภารกิจเรื่องเงินเงินทองทองผ่านไปได้ในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมนะคะ สำหรับในช่วงปลายเดือนนะคะเมื่อดาวอังคารกับดาวศุกร์ย้ายอีกรอบหนึ่งบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปอีกนะคะดังนั้นในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมนะใครมีช่องทางหาเงินนะคะกำลังทำโปรเจกต์ต่างๆอยู่นะรีบทำให้เสร็จก่อนสิ้นเดือนเนื่องจากบรรยากาศในเชิงการงานก็จะเปลี่ยนไปอีกนะสำหรับในช่วงต้นเดือนกันยายนนะคะ ขอให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชาวกรกฎนะอะไรที่คิดว่าน่าจะแย่น่าจะไม่ได้ขอให้ผ่านพ้นและดีเกินคาดกว่าที่คิดไว้นะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ